โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม มาครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Northend Tower Defense นะครับผม อ่า เป็นเกมป้องกันหอคอยนะ เป็นป้องกันฐานนะ เกม Tower Defense นะ นี่คือแบบ เข้ามาสดๆเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ได้เล่นเลย ดองไว้นานมาก ไหนก็แบบ งั้นเราจะหาเกมแบบสบายๆเล่นนะครับ ช่วงนี้ เล่นใหม่คือยังไงอะ ยาก เอ พี คูณสอง ยากเหรอ จัดยากไปเลยงั้น เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราจะ เล่นสบายๆไม่ใช่เหรอ โอเคปกติแล้วกัน ไหนเล่นยังไงเอ่ย ผู้บัญชาการสวัสดี ฉันคือผู้บัญชาการ และนี่คือ สนามรบ คุณสามารถดูสนามรบได้โดยการ ใช้ ดับเบิลยู เอส ดี อ่าศัตรูกำลังมา แล้วไง มาแล้วไงครับ ปกป้องผู้บัญชาการจากศัตรูที่ก่อกวนพวกพวกนั้น สามารถส่งหน่วยทหารโดยคลิกที่หน่วยปืน เอ็ม หนึ่ง กด หนึ่ง เพื่อใช้ทางลัด จากนั้นวางทหารล่า บนสนามรบ หากคุณมีเงินเพียงพอ นี่เหรอ วางกี่ตัว กี่ตัวก็ได้เหรอ กดปุ่มขวาเพื่อยกเลิกการเลือกหน่วย ปัจจุบัน อ๋อ ยิง ยิงมันข้าศึก การอัปเกรดจะช่วยให้คุณได้รับ หน่วยทหารใหม่ การปรับปรุง และความสามารถพิเศษ สำหรับตอนนี้ให้เลือก ให้คุณเลือกแพทย์ แพทย์สนาม แล้วกัน หน่วยเกาะได้ปรากฏขึ้นแล้ว ปืนสไนเปอร์ทำความเสียหายได้มากที่สุดต่อหน่วยเกาะ เกาะ วาง แพทย์อีก มัน การอัปเกรดจะ เลือก เจาะจงเฉพาะหน่วยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ไรเฟิลติดกล้องส่องทางไกล บวกความแม่นยำโอเค ประมาณนี้เองเหรอ กิน กิน กินเข้าไป ถ้าคุณรู้สึกไม่ไหวคุณสามารถเลือกความสามารถพิเศษเพื่อช่วยสนับสนุนคุณได้ในสนามรบได้เสมอ ไป โอ้โห พลทหารฟรี เมื่อมีศัตรูเยอะเกินไป และคุณไม่มีเงินคุณสามารถสลับ ไปที่ผู้บัญชาการได้เสมอ และยิงศัตรูด้วยปืนบาซูก้าหรือสไนเปอร์รอบกระสุนจะรีเซ็ตใหม่ กด Control เหรอ Control คลิกซ้าย Control หรือคลิกที่ไอคอนผู้บัญชาการโอเค คลิกซ้ายคลิกขวา Control ความสามารถ ใช้ได้โดยใช้คะแนนเพื่อสนับสนุน ใช้ความสามารถในการวางระเบิดเพื่อกำจัด กลุ่มศัตรูและรถถัง และ ไปครับ ไปหนึ่งร้อยคะแนน เตะจรวด เอ สิบหก ตัวอัตราการยิง ตั้งใกล้กับหน่วยเดียวกันเดียวกัน ไปสู่จำนวนมากได้อย่างอย่างมหาศาล โอ้ปืนใหญ่จรวด วางตรงแล้วกัน สองอัน เอ๊ การโจมตีด้วยดาบปลายปืน ใช้คะแนนหมดเลยอะ โอ้ยแต่แทงทีเดียวตายว่ะ จรวดมันยิงถึงไหมเนี่ย ปืนบาซูก้าความเสียหายจากการระเบิดขนาดใหญ่ เครื่องบินศัตรูกำลังมา ใช้หน่วยบาซูก้าในการยิงพวกมันให้ตก ไปค่ะ สามอัน วางไว้ เออ วางสองด้านครับ วางหน่วยแพทย์เพิ่มอีก ไปฮิวไป สวย ตัวหนึ่ง เออ การขายหน่วยจะทำให้คุณได้รับเงินคืนบางส่วนเพื่อนำไปสร้าง หน่วยประเภทอื่น คลิกที่ไอคอนขายเพื่อขายหน่วยบางส่วน การใกล้ตาย กด เค เพื่อแสดงทางลัดทั้งหมด หันมุมกล้อง ดูไม่หมดเลย คือ การนับรอบเมื่อมันถึงค่ามากสุดเกมจะจบลงแล้วคุณจะชนะ แถม เอ็กซ์ พี จะเติมระหว่างการต่อสู้และเมื่อเติมเต็มๆคุณจะได้รับการอัปเกรด โอเค เร่งความเร็วจะทำให้เกมเร็วขึ้นเมื่อคุณ เมื่อคุณใช้งานโอเค การฝึกฝนของคุณเสร็จสิ้นแล้วคลิกดำเนินการต่อเพื่อเริ่มระดับแรก อ่า เออ สิบ ได้วะติดวะ เฮ้ย พี่ จบกันหมดแล้ว เฮ้ยปตอใช่ไหมเนี่ย สี่สิบสี่สิบมิล ไกลทางอากาศ เอาจุดปืนใหญ่ปืนใหญ่จะช่วยให้คุณ สามลบ ทางอากาศ กระโดดร่มเพื่อช่วยเสริมพลังของคุณในสนามรบ วันรอบต่อไปคุณหนึ่งจุดห้าอัปเกรดดีกว่า บวกความแม่นยำ พตอ ใหญ่ที่คุณในสนามรบ ฝั่งนี้แล้วกัน คุณใหญ่ใช้คุณในสนามรบลดล่มได้รับสองร้อยเหรียญ คูณ หนึ่งจุดห้า ในสนามถัดไป ลดล่มแล้วกันนะ เดี๋ยวกันยิงยิงมันเข้าไป เอ้ ไปครับหน่วยดับปลายปืนจู่โจม ใช่ อ่า ไปเด็กกำลังเสริม ยิงมัน หาเราตาย สนับสนุน ปึ้ม ไปกระโดดร่ม ได้อยู่ เออไปร้อย โอ้ยไม่มีเยอะมากเลย โอเคสนามรบ ขึ้นไปโอ้ยไม่โดน กระโดดร่ม แล้วทหารเรื่อยๆ ขึ้นไปครับเออ สองร้อยเหรียญ หน่วยดาบปลายปืน โดดร่มครับ ปืนใหญ่ครับ ไปต่อเรื่องครับต่อเนื่อง เช็คเรื่อยๆกดเรื่อยๆยิงรถ ยิงรถ ต่อสู้กันดู เออ โดดต่อ ฐานราบต้านทาน อ่ะอ่ะเสริมช่วยเรื่อย กดเรื่อยๆครับกดเรื่อยๆ เรื่อยเข้า ถัดไปหน่วยต้มปืนใหญ่อตอยิงครับ เรียบร้อย โอ้ โอเค แล้วไงต่อเริ่มเกมเริ่มใหม่ เมนูถัด เหรอแค่นี้เหรอ อ๋อหรือว่าเราต้องอัพไปเร็วเราต้องอัพเลเวลวะ ต่อไป ด่านสองใช่ไหม ด่านเดิมนี่ เปี้ยง เอ็ม หนึ่ง เปี้ยง ระเบิดไป ทางเสริม สิบห้ารอบถัดไป รถล่ม อ่ะรถล่ม ปึ้ม เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ไปครับกดล้มรัวๆครับผม เออเกือบเปิดไป สองคน ไป ร่มเสริม รถ ยิง ไปโดนล่มครับ ล่มรัวๆครับ ยิ่งเรามีคนเยอะกว่าเราก็ยิ่งแบบเก็บตังค์ได้เร็ว ปึ้ม โดดล่มมาอีก ไปหน่วยกล้าตาย ยิมมันหน่วยกล้าตาย เดี๋ยวช่วยสนับสนุนโดดล่มรัวๆ โอ้โห คนอย่างเยอะ <laughs> ตอนนี้เสร็จรอบถัดไปไปครับโดดล่มสิครับ ดาบปลายปืนครับไปครับ สวยครับ ผมยิง โดดล่ม โอ้โห เข้ามาไม่ได้เลย ยิง โดดล่มยิง ระเบิดไปสวย easy เลยครับตอนนี้ ไปไม่ครับกำลังเสริมครับโดดล่มเรื่อยๆครับ วางครับกดวางรัวๆครับ โอ้โห จะสงครามว่ะ โดดไปอีก ตรงตังอะไรไม่เอา โดดไปเรื่อยๆ ไปโดดล่ม ทิมไปครับ รอบที่สิบห้าละ รอบที่สิบห้าเดียว ยิงรถ ยิงรถ ปืนใหญ่ไม่รอโดดล่ม ต่อไปปืน ปืนใหญ่ รถล่ม รถยิงรถ ยิงรถ สวย ตายหมด ต้นด้วยราคาถูกลง ดินและหน่วย พื้นดิน ตอนสี่สิบมม เริ่มต้นด้วยราคาถูกลง เฮ้ยยังไงปลดหน่วยพยาบาลแล้ว ทั้งชุด เออเราต้องปลดแบบพวกนี้มาใช้นะเลเวลสองเนี่ยเห็นปะ เลือดห้าพัน โอเค ไปครับ สำหรับคนที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะไปครับไปเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับไปแล้ว
I guess I'll never know.